สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชาวเขาเผ่าม้งนะหรือว่าชาวม้งในประเทศไทย ซึ่งหลายท่านก็รับรู้รับทราบว่า มีชาวม้งอาศัยอยู่ประเทศไทยมานาน มีการตั้งรกรากถิ่นฐานในเขตภูเขาสูงในภาคเหนือของประเทศไทย ตั้งแต่ก่อนปี 2480 ปัจจุบันมีชาวม้งตั้งถิ่นฐานอยู่ใน 13 จังหวัดทางภาคเหนือของประเทศไทย ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และเลย มีหมู่บ้านม้งทั้งสิ้นมากกว่า 250 หมู่บ้าน และมีประชากรม้งทั้งหมดมากกว่า 150,000 คน ครอบครัวของชาวม้งมีระบบครอบครัวและมีระบบเครือญาติ ม้งมี2กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันคือม้งเด้อหรือว่าม้งขาว และม้งจั่วหรือม้งดำหรือม้งน้ำเงิน มีการจัดระบบเครือญาติตามตระกูลแซ่ซึ่งตระกูลแซ่ของชาวม้งในประเทศไทย มีด้วยกันมากกว่า 13 ตระกูล เช่นแซ่ย่าง แซ่ลี แช่สง แช่ท่อ แช่เฮ่อ แช่ว่าง แซ่ฝ้า แซ่มัว แช่หัน แช่คัง แซ่เล่า แซ่วือ แซ่จ๊ะ เป็นต้นนะ ในแต่ละตระกูล จะมีผู้นำตระกูลแซ่เป็นหลัก จะไม่มีการแต่งงานในตระกูลเดียวกัน เมื่อมีงานหรือกิจกรรมทางประเพณีวัฒนธรรม สมาชิกในตระกูลแซ่ทุกคนจะมาช่วยเหลือร่วมไม้ร่วมมือกัน ปัจจุบันแต่ละตระกูลแซ่มีการจัดตั้งกองทุน เพื่อช่วยเหลือสมาชิกในตระกูลแซ่ด้วยกันเกือบทุกตระกูลแซ่ การปกครองสังคมของชาวม้ง การจัดการแก้ไขปัญหาในชุมชนม้งเมื่อมีข้อพิพาทมีการทะเลาะเบาะแว้งในชุมชนแต่ละฝ่ายจะหาตัวแทน จากตระกูลแซ่ของตนซึ่งเป็น ผู้ที่มีความเคารพยำเกรง เพื่อไปเจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทณที่บ้านของบุคคลทั้งสองฝ่ายที่ให้การยอมรับ หรือที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเพื่อแก้ปัญหาข้อพิพาท ระบบการพิจารณาและตัดสินของม้งเป็นระบบจารีตประเพณีไม่มีตัวอักษร ไม่ได้ใช้ระบบกฎหมาย 100% นะครับเป็นจารีตที่ถือปฏิบัติกันมา ดังนั้นจึงต้องพิจารณาจากกรณีที่เคยเกิดขึ้นก่อนมาเป็นมาตรฐาน และมีการใช้คนนอกก็คือคนที่อยู่ใน แซ่อื่นมาช่วยตรวจสอบข้อมูลและบรรดาพยานหลักฐานที่แต่ละฝ่ายอ้างขึ้นมา บางกรณีคนนอกเหล่านี้ ก็มีบทบาทสูงในการชี้ขาดว่าใครถูกใครผิดกระบวนการพิจารณาเมื่อเริ่มต้นขึ้น ต้องดำเนินการไปต่อเนื่องเรื่อยไปจนจะได้ข้อยุติ ชาวม้งมีความเชื่อมีประเพณีมีพิธีกรรมต่างๆม้งมีความเชื่ออยู่2เรื่องคือ1คือเชื่อเรื่องวิญญาณ หรือบรรพบุรุษผู้ล่วงลับหรือศาสนาพุทธ 2เป็นความเชื่อของศาสนาคริสต์ก็คือคริสเตียนนิกายโรมันคาทอลิก เซเว่นเดย์ การทำมาหากินพิธีกรรมของแต่ละหมู่บ้านจะมีการเพาะปลูก เป็นพืชเกษตรนะครับก็คือเป็นพืชในเมืองหนาวในแต่ละรอบปี เช่นระหว่างเดือนมกราถึงเมษาเนี่ยนะครับก็จะมีการหาพื้นที่ทำการเกษตรและจะเตรียมพื้นที่ให้พร้อม เดือนพฤษภาถึงมิถุนายนก็จะมีการเพาะปลูกพรวนดิน กรกฎาถึงกันยาก็จะมีการดูแลรักษาพืชไร่ตุลาถึงพฤศจิกาก็มีการเก็บเกี่ยวพืชไร่ธันวาก็มีการพัก แล้วก็จะมีการฉลองปีใหม่ที่เราเรียกว่าปีใหม่ม้งนะ วัฒนธรรมของคนม้งแล้วก็อาหารการกินก็คืออาหารเนี่ยจะเป็นข้าวสวยหรือถ้าเป็น ภาษาพูดก็คือเป็นข้าวไร่นะครับกับข้าวจำพวกผักเนื้อเครื่องเทศรสชาติไม่เผ็ดมาก การแต่งกายก็จะเป็นการแต่งกายที่มีลักษณะเฉพาะ ผู้หญิงผู้ชายก็แยกต่างหากออกจากกันงานฝีมืองานทำ เครื่องใช้เครื่องประดับงานจักสานการก่อสร้างการเย็บปักถักร้อยการเขียนลายเทียนเป็นต้น ศิลปะการแสดงที่เป็นที่รับรู้กันก็คือการรำแคนการเป่าปี การเป่าขลุ่ยใบไม้จิ้งหน่องศิลปะป้องกันตัวการขับร้องเพลง ไหกือเสี้ยนะครับไหกือเสี้ยนะก็คือการละเล่นพื้นบ้าน เราก็จะเห็นม้งชอบเล่นลูกช่วงที่มีการโยนครับโยนลูกช่วงในประเพณีปีใหม่ มีการ เล่นลูกข่างนะครับเล่นลูกข่างหรือเล่นสบ้าก็ตามแต่แต่ละที่เป็นที่นิยมมากของวัยหนุ่มสาวนะครับ ภาษาของชาวม้งภาษาแม่ภาษาเขียนจริงๆเนี่ย ไม่มีนะแต่ปัจจุบันที่ชาวม้งเขียนตัวคล้ายๆตัวภาษาอังกฤษที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นการคิดค้นโดยมิชชันนารีและตัวหนังสือไทย แต่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนักเนื่องจากว่าชาวม้งบางคนพยายามคิดค้นตัวหนังสือใหม่ๆขึ้นมาเสมอ ทดแทนตัวหนังสือไทยและตัวหนังสือภาษาอังกฤษ ตำนานต่างๆนิทานสุภาษิตชาวม้งมีนิทานตำนานเล่าเรื่องสุภาษิตสืบต่อกันมาสอนลูกสอนหลาน จากพ่อแม่สู่ภายในครอบครัวและผู้อาวุโสสู่ผู้เยาว์ในโอกาสที่มีงานสำคัญต่างๆในชุมชนเช่น ไม่ว่าเป็นงานแต่งงานงานศพงานกินเลี้ยงสังสรรค์เป็นต้น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพบูชาของม้งก็มี2ระดับได้แก่ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันเป็นของส่วนรวมก็คือบริเวณป่าดงเซ้ง หรือสถานที่ชุมชนได้สงวนไว้ในการประกอบพิธีกรรมทาง ศาสนาหรือความเชื่อและรวมถึงสุสาน ที่ใช้ร่วมกันของชุมชนและหมู่บ้าน สถานที่ถัดไปก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันเป็นส่วนตัวส่วนใหญ่ก็เป็นหลุมฝังศพ ของบรรพบุรุษของตนเองนะ นี่เป็นเรื่องราวของม้งที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยและผมก็เชื่อว่า เรื่องราวเหล่านี้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับม้งที่อาศัยอยู่ในประเทศอื่นๆเนื่องจากว่าต้นกำเนิดก็ มาจากประเทศจีนเหมือนกันนะครับนี่คือเรื่องที่เล่าสู่กันฟังในวันนี้ ขอบคุณนะครับที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ